ก็ ออกมาเต้นออกมาเต้นออกมาเต้นติ๊กชิโร่พี่ติ๊กชิโร่มาต่อเลย อย่ามองตรงนั้นคริสติน่าอากิล่า
อยากให้เปิดเพลงดังขึ้นนิดนึงอะค่ะ
จ้ะเพลงต่อไป เพลงใจแรปเตอร์ ต่อไปเพลงนี้ พี่เบิร์ด เพลงเรามาซิง นักร้องชื่อคุ้นๆปิดปากเนี่ยนึกไม่ออกชื่ออะไร พี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตร์เพลงต่อมา ท่าทางสนุกนะ
ตอนนี้ค่ะสนุก
ครูอูจัดให้หนักเลย เอาให้แบบ เหงื่อแตกล้มคว่ำลงไปเลย
เลยค่ะ
ตะลึงอนันต์อันวาเพลงสุดท้ายของช่วงนี้คือเพลงนี้
เห็นไหมคะ
ที่ เบิร์ดธงชัยนะ too much so much very much
ใช่ค่ะก้อนนี้ชัดเจนก็คือท่อนฮุกเพลงฮิตเราจะเห็นว่าบรรยากาศเวลาเราได้ยินเพลงเนี้ยเราก็จะทำท่าได้แล้วมันก็จะบรรยากาศสนุกนั่นคือ dance มันไม่ใช่แค่โชว์ความเก่งอย่างเดียว มันโชว์ความหมายแล้วก็มันเป็นเรื่องของการ entertain ก้อนนี้เราก็เลยดีไซน์ให้เป็นเมดเล่แล้วก็ภาระมันไม่ใช่อยู่แค่จำท่าภาระมันคือว่าจะทำยังไงให้คนดูเนี่ย enjoy ไปกับท่าเต้นในท่อนฮุกเพลงฮิตก็เลยต้องการให้ร้องคนละสองเพลงเพราะว่าร้องเฉพาะท่อนฮุกนะคะ ทีนี้เราก็
เหมือนกันป่ะ
ตรงค่ะพี่
ตรงกันใช่ไหม
ตรงค่ะ
งั้นโอเคช่วยประกาศให้ สาวบางโพกับรักแท้ยังไง ทีมฝากรักใครเอ่ย
ใครคิดว่าจะได้โจทย์นี้ไหมคะ
ทีมฝากรัก ต้อง V8
ได้ไปสองเพลงค่ะตอง
สาวบางโพกับรักแท้ยังไง
เดี๋ยวจะให้ว้าเพลงรักแท้
ทำไม เออ
หน้าซีดเลย
ทำไมอ่ะ
บอกตรงๆบอกตรงๆไม่เคยฟัง จริงๆ
รักแท้ยังไงเนี่ยไม่เคยฟัง อ๋อ ช่วงนั้นอยู่ลิเบีย ไปหัดซะ มันมา ปะโอเคนั่งได้พี่ตอง V8 สองเพลงนี้
ตองยังอยู่อาการช็อกค่ะ เคลียร์ด่วน
ออกมาเต้นกับอย่ามองตรงนั้น ทีมฝันและไฟ
คิดว่าใครคะ
V15
อ้าวหนูมีท่าประจำตัวไม่ใช่เหรอคะอย่ามองตรงนั้นน่ะ หนูมีท่าประจำตัวป่ะ
อย่ามองตรงนั้น
โอเค
โอเค บีม
บีม
เกรงใจกับเรามาซิงฝันและไฟ ตึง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  V13
Yeah.
ถัง ต่อเลยนะ ตะลึงกับ too much so much very much V ทีมฝากรัก
เหินฟ้า
V ใครรู้ตัวยืนเลย
ว้าว
yes V14 เหินฟ้าจัดไป
ขอบคุณครับเหลือผู้ชายคนเดียว
โอเค เชิญนั่ง
พี่เทมไปโซโล่นะ
เดินฟ้าเหมาะกับ Too Much มากค่ะโทษค่ะ
ชั่ว
จริงเหรอ โอ้โหกดดันแล้วนะ
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครู
ทำไมถังทำหน้าเสียขนาดนั้น
อ๋อไม่ครับ แต่เรื่องจริง
ถังอย่าลืมนะถังมีโค้ชดีนะคะเทรนเนอร์นั่นนวดกันแล้วนะ เรามาซิง กับเกรงใจ
คน
ค่ะ
ช่วงที่สี่
ค่ะ
ประชันตัวต่อตัวในเพลงเดียวกันทำไม
อันนี้เป็นไฮไลท์ค่ะเพราะว่า
จ้ะ
คิดว่า มีลักษณะคล้ายคลึงกันเขาควรจะเจอเพลงเดียวกันแล้วก็ เห็นกันไปเลย
ซดกันเลยเหรอ
ค่ะเขาเรียกว่า battle กันเลยนะคะ
โอ้ battle โอ้ยสนุกมากๆ
Queen Queen Prince Prince Queen Queen Princess
เพลงนี้ เพลงมา มาบอย Sister 19ฝากรักปะทะฝันและไฟฝากรักส่งมาคิดว่าเป็นใคร ฝากรักเป็นใคร ฝันและไฟเป็นใคร V18 กับ V4 เนเน่กับนุก
แล้วเสิร์ฟ
ทำ ไมคู่นี้
อ่ะต้องเต้นเลยเต้นเลยค่ะ
เกาหลีกัน
แล้วสืบเพราะว่าเขาชอบ cover แล้วก็สาวนี้เขาก็เป็นสาวแบบเกาหลีอยู่แล้วเขาต้องเจอกันตัวต่อตัวแบบนี้ในเพลงเดียวกันเขาต้องงัดกันแบบนี้ใน dance และ battle
อย่างเนเน่นี่ พี่ไปเดินที่เกาหลีนี่เจอหน้านี่ไม่กล้าทักนะ ไม่เชื่อว่าเป็นคนไทยอ่ะ <laughs> เหลือเพลงสุดท้ายก็คงรู้แล้วว่าเป็นใคร
เอาละค่ะ เพลงสุดท้ายต้องเต้นนะคะอย่ามาแบบแจกโจทย์กันแล้วแบบยืนเฉยๆนี่มันคลาสนี่มัน dance ค่ะ
อ่ะ เพลงสุดท้าย มา
เอาเลยเพลงเปิดเต้นเลยนะ เพลงเปิดแล้วเต้นเลย ให้ของขวัญฟุก
Run the World Girls Beyonce
ค่ะ
ทำไม
ให้ของขวัญฟุกกับเต้ยนะคะฟุกอยากมากก็ได้เป็นตัวเองในวีคนี้แต่ขอเตือนนะคะว่าระวัดระวังความประพฤติด้วยให้อยู่ในกรอบนะคะอย่าจับคู่กันแล้วพากันนะคะเดี๋ยวจะอยู่ไม่ครบนะจ๊ะนะจ๊ะ โจทย์ก็ คือวีคนี้เนี่ยจะต้องบอกว่า เป็นวีคที่เราเองก็เฝ้ารอเพราะว่า part dance ก็ ดูแลเรื่องโชว์มาตั้งแต่ต้นเราก็ไม่ได้ทำ หน้าที่ในเรื่อง dance ได้เต็มที่ตอนนี้ส่งไปถึงฝั่งแล้ว7 week week นี้เป็น week ที่เราจะกลับมาลุยเรื่อง dance บอกแล้วว่าเรายังไม่เต้นกันเลยวันนี้ใส่ชุดวอร์มแจกโจทย์ก็เป็นข้อเตือนใจว่าเดี๋ยวก่อนจะเข้านอน sit up ซะนะคะเพราะว่าพี่ที่สั่งแล้วค่ะว่าทุกวันเราจะต้องมีเหงื่อแตกกันนะคะแล้วก็ ทุกโจทย์มีความหมายแล้วก็เรามองกันแล้วว่า dance เนี่ยมันไม่ใช่แค่ ต้องเต้นเก่งมันมีหลายฟังก์ชัน มันมี dance ที่จริงๆแล้ว เราต้องใส่ความคิดสร้างสรรค์ไปเราต้องใส่ entertain ไป ใครที่สามารถยืน stand alone ได้เราก็ต้อง มั่นใจแล้วก็ develop ให้ได้นะคะอะไรที่เรายังไม่เคยแบบ โชว์ก็โชว์สัก week นี้เพราะว่าธีมของ week dance concept คราวนี้ของครูคือ let fun นะคะพรุ่งนี้เช้าตั้งแต่9 โมงเด็กๆจะเจอตารางสอน ที่จะทำให้เท้าหนูไม่อยู่กับพื้นเลยนะคะนั่นหมายความว่าจงเก็บเกี่ยวทุกๆวินาทีของ week dance ให้
นอนหงายเท้าชี้ฟ้าเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แต่แล้วเราจะ work ไปกับดนตรีสดเราจะรู้ทุกๆอย่างให้มากขึ้นว่าจริงๆแล้ว Dance มันคืออะไร แล้วก็ไม่ใช่แค่กับพวกเราเท่านั้น dance มันสำหรับทุกๆคนจริงๆนะคะ ก็ enjoy กับโจทย์นะคะ ใครยังสงสัยเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวถาม แล้วก็เตรียมความพร้อมได้เลย แล้วก็พี่เชื่อได้ว่าจะต้องเป็น week ที่สนุกแน่นอน week นี้จะไม่มีน้ำตานะคะ ค่ะ
โอเค เอาไปกันยัง
เดี๋ยว นะ
โอเค
ค่ะ
เสร็จแล้ว พรุ่งนี้เจอครูอูกัน ครับไป
เดี๋ยวให้ค่ะเดี๋ยวกลับมาสิ่งที่เรียกกัน
ฉันมีลางสังหรณ์ตั้งแต่โดนขังแล้วฉันเปิดเพลงนี้ฟังบ่อยมาก
ตามที่น้องบอก
เหรอ
เพลง
ฉันฟังเพลงเปิด
ขอบคุณ สิ่งที่กลัวที่สุดตอนนี้คือแต่งหญิงหรือเปล่า ไม่เอา
ไม่หรอก
ไม่
ว่า
เพลงสอง
ร้องไม่เป็นเลย
ไม่เป็นเลยเหมือนกัน
แต่เราเคยเล่นคู่เราเคยเต้นคู่กัน
เคยปะ
โอ้ให้เต็มที่นะ แกลองวัน
ไม่เป็น
เหนื่อยแน่เลย
เต้นไม่เป็นจังว่ามาคาเชียว
อ๋อคือแบบออก แล้วก็ไปไม่เลย แล้วก็แข่งกับใคร
สาวบางโพนั้นโก้จริงๆ